สำนักภูสังโฆนี่ เรียกว่าเป็นชั้นเอก ของ การปฏิบัติธรรม การบำเพ็ญสมณธรรมเป็นตกชั้นเอกนั่น วัด วัดภูวัว วัดภูสังโฆ วัดดอยธรรมเจดีย์อย่างนี้ประเภทชั้นเอก เรียกว่าได้ที่หนึ่งเลยชั้นเอกหาที่ต้องติไม่ได้แล้วนะ อย่างนั้นก็สำนักต่างๆก็เป็นรองลำดับลงไป ก็อย่างวัดดงศรีชมพู เหล่านี้ เป็นประเภทไร่เลี่ยกันดีทั้งนั้น สาครั้งพุทธกาล พุทธกาลคือในเวลาที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ แปลแล้วนะครั้งพุทธกาลกาละก็คือเวลาเวลา สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ขึ้นต้นจากลุกขมูลเสนาสนา มีสอนพระ ที่ บวชแล้วก็ ชี้บอกสถานที่ ชั้นเอกชั้นเอกลุกขมูลเสนาสนัง นิชายปปชาตาเจยาวจีวังอุสาโหกรณีโย แปลให้เต็มศัพท์ก็คือว่าบรรพชาทั้งหมดแล้วให้ ท่านทั้งหลายไปอยู่ตามรุกขมูลคือร่มไม้ ในป่าในเขาท่านบรรยายไป ตามถ้ำเงื้อมผาหรือป่าช้าป่ารกชัฏ อะไรที่สถานที่ซึ่งเป็นสถานที่เหมาะสมกับการบำเพ็ญสมสมณธรรม แล้วจงทำความอุตสาห์พยายาม อยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตเถิดอย่างนี้ไม่มีคำว่าจืดจางนะ ให้ทำความอุตสาห์พยายาม อยู่อย่างนั้นตลอดชีวิตเถิด อันดับที่สองปิญญาโลปโภชนัง มันประชาชนมาแล้ว บิณฑบาต เมื่อ ปรีแข้งของตน พอยังอัตภาพให้เปลี่ยนไปนั่นฟังเสีย พวกยาแก้โรคแก้ภัยก็ เพราะอย่างแทบจะไม่มีนะ คือท่านท่านบอกไม่ถืออะไรจำเป็นยิ่งกว่าการปฏิบัติธรรม ลงจุดนั้นทั้งนั้นนะ อะไรอะไรต้องมุ่งทำอะไร มีธรรมเป็นแหล่งใหญ่ว่างั้นเถอะ เหมือนแม่น้ำจะมาจากสายใดก็ตาม ทำนบใหญ่เป็นที่รับน้ำทั้งหลายไว้ นี่เพื่อทำเพื่อทำทำเป็นทำนบใหญ่ รวมความมุ่งหมายของผู้บำเพ็ญทั้งหลายให้ลงจุดนั้นว่างั้นเลย เพื่อเพื่อเพื่อทำแล้วอะไรสะดวกไปหมดนะ เรามุ่งตัดทำนี่การอยู่การกินการใช้สอยอะไรแล้วไม่ยุ่งทั้งนั้นมันคุ้งคุ้งนะ พอกิเลสแทรกเข้าไปปั๊บแล้วเอาแล้วนะขัดแล้วนะ เนี่ยกิเลสไปไหนขัดที่นั่น ธรรมะไปที่ไหนเปิดโล่งสะดวกสบายทั้งนั้นทั้งภายนอกภายใน ภายนอกไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายภายในก็ไม่คิดก่อกวนตัวเองด้วยเรื่องต่างๆ เนื้อศาสนาเอก เกิดมาไม่ได้พบง่ายๆนะพุทธศาสนานะ เออใครจะไปพบได้ง่ายๆ ศาสนานี้เป็นศาสนา เป็นศาสนาที่ว่าใครไม่มีวาสนาจะไม่ได้พบพบแล้วก็ไม่ได้เคารพ ไม่ได้เลื่อมใสไม่เชื่อฟัง ตรงนี้จะ มันกิเลสลากเข็นไปตลอดเวลาโอ้ยเราพูดจริงๆนะ อย่างที่พูดเมื่อวานนี้วันไหนที่ว่า มหาสมุทรทะเลหลวงกับธรรมธาตุเทียบกันนั่นแหละฟังเอาสิ เมื่อวานที่วันไหนเราลืมแล้วนะ ที่พูด เราไม่เคยเห็นมหาสมุทรทะเลหลวงก็ตาม พอเข้าไปเจอปั๊บนี่ อ๋ออย่างนี้เหรอมหาสมุทรนะ แล้วสงสัยอะไรล่ะมัน มหามหาสมุทรไปใหญ่กว้างขวางขนาดไหน ฝั่งมันมีอยู่ก็มองไม่เห็น มันกว้างขนาดนั้น แล้วก็ไปเจอพระมหาสมุทรเท่านั้นแล้วสงสัยอะไรก็มหาสมุทรน้ำมหาสมุทรกับน้ำในตุ่มในไหมันต่างกันยังไง นั่นเทียบกันสิ แต่ใครไปเจอเข้าก็หายสงสัย ระหว่างน้ำในตุ่มในไหกับน้ำมหาสมุทรนั่น นี่เป็นข้อเทียบเคียง ธรรมพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมธาตุพอเทียบกันได้ที่ว่าเอามหาสมุทรมาเทียบนี่คือไม่มีอะไรใหญ่กว่ามหาสมุทรจึงเอาอันใช้เยอะใหญ่ที่สุด ในโลกของเรานี่มาเทียบกันกับธรรมธาตุ ธรรมธาตุแล้ว ครอบโลกธาตุฟังสิ ไม่มีอะไรจะเทียบได้เพียงเอามหาสมุทรมาเทียบ เนี่ยพระพุทธเจ้าพระสาวกองค์ใดก็ตามพระพุทธเจ้าองค์ใดก็ตามตรัสรู้ปึ่งขึ้นมาเข้าใน แดนธรรมชาตินี่แล้วท่านไม่สงสัยกันเลย เหมือนเราไปเดินไปดูยืนดู มหาสมุทร สงสัยน้ำทั้งหลายอะไรก็บอกว่าเป็นน้ำมหาสมุทรกันหมดเท่านั้นพอ อืม ถ้าตกมาสายมาจากสายไหนสายไหนก็ตามบรรดาแม่น้ำลำคลองต่างๆพอเข้าสู่มหาสมุทรแล้วมันจะรวมลงในความเดียวกันว่าเป็นแม่น้ำมหาสมุทรเท่านั้น ไม่มีทางสงสัยอันนี้เหมือนกันจิตตรงนี้เมื่อได้ถูกกลั่นกรองให้เต็มเหนียว <coughs> ถึงขั้นเต็มภูมิของ หลักธรรมชาติเดิมแท้ของจิตของแล้วก็เป็นธรรมชาติ เท่ากับน้ำมหาสมุทร องค์ใดเจอปั๊บเข้าไปไม่ <coughs> ไม่ไม่มีนะเพศหญิงเพศชายนี่นะอืม มันพูดกันว่าธรรมชาติแล้วไม่มีคำว่าหญิงว่าชายเช่นสาวกสาวิกา ท่านเหล่านี้เหมือนกันหมดนั่น ไอ้เพศนี้ก็เป็นกิริยาของโลกของสมมติ <coughs> แต่ธรรมชาตินั้นเป็นไม่ได้เป็นอย่างนี้ มันที่เราพูดนี่ไม่ คือส่วนมากท่านก็ยกเอาฝ่ายฝ่ายผู้ชายให้เป็นศาสศาสดาก็พระพุทธเจ้า ขึ้นสาวกเบื้องต้นก็ ก็เป็นฝ่ายผู้ชายฝ่ายพระพุทธเจ้ามาลงมา แล้วจากนั้นทั้งผู้หญิงผู้ชายก็สมมันเข้าเป็นธรรมชาติอันเดียวกันมันสาวกสาวิกาสาวกสาวิกา <coughs> คำว่าสาวกคือผู้ได้ยินได้ฟังซะก่อน สาวิกานั้นเป็น แต่งไปตามเพศเฉยๆ สาวกสาวิกาอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ตามภาษาบาลีไม่จำเป็นต้องแปลมาหรอกกิเลสไม่ถลอกเลยแปลได้เฉยๆนั่น แปลเข้าหัวกิเลสสิ ฟาดหัวกิเลสหญิงใครก็รู้ชายใครก็รู้มองดูภาพก็รู้มีกิเลสด้วยกันเอาแก้วิธีไหนให้สนใจต่างคนต่างแก้มันก็แก้ไปได้ด้วยกัน เมื่อถึงขั้นภูมิเต็มที่แล้วก็เข้าลงมหาสมุทรทะเลหลวงคือธรรมธาตุอันเดียวกัน แล้วพอเจอปั๊บเท่านั้นแหละ จิตตรงนี้แหละพอปางเข้าไปนี่เหมือนเราไปเจอน้ำมหาสมุทรทะเลหลวงสงสัยที่ไหนดูสิ มันต่างกับน้ำในตุ่มในไหก็ไหนไหนน้ำในตุ่มในไหก็คือพวกคนมีกิเลสตัณหาปัญญาอยากเป็นลาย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 ก็ มันก็ไปรวมลงมหามหาสมุทรทะเลหลวงทีนี้จิตของคนผู้สิ้นกิเลสขั้นตั้งแต่ขั้นพระโสดาไปกระแสตามเข้าไปแล้ว <coughs> กระแส กระแสตามเข้าไปหา ธรรมชาติแล้ว พอบรรลุถึงขึ้นมาเท่านั้นถึงแล้วนั่นเหมือนกันหมดเลย เหมือนเรายืนอยู่ดูอยู่ มหาสมุทรนองที่ไหนก็เป็นมหาสมุทรด้วยกันหมดแล้วสงสัยอะไร จิตอันนี้กับจิตทั้งหลายที่เป็นธรรมชาติมันก็เป็นอันเดียวกันนั่น แล้วจะสงสัยอะไรที่ไหนไม่ไม่มีทางคำว่าสงสัย เจอเข้าไปลายใดก็ลายเดียวกันหมดเหมือนกันเรากับเราไปดูมหาสมุทรนั่นหาสงสัยทันทีเลย นี่น้ำมหาสมุทรนั่นน้ำในตุ่มในไหมันต่างกันยังไงนั่นดูเอาอย่างนั้นก็รู้ เพราะนี่นี่ก็ ธรรมธาตุ กับธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เต็มภูมิของนั้นมันต่างกันยังไงก็จะไหลก็ไปหาอันเดียวกัน แต่อันนั้นคืออันหนึ่งแล้วหมดสงสัยองค์ใดเจอก็ไปปั๊บถึงแล้วนั่น หมดแล้วจึงไม่เคยปรากฏในตำราเลย แม้รายเดียวว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงสงสัย พระสาวกทั้งหลายตรัสรู้ธรรมในธรรมชาตินี้แล้ว หายสงสัยเหมือนกันหมดไม่ถามกัน ดังที่ยกไว้ในตำรา เรียกว่าพระ โยคะคาวจรพระ สงฆ์ท่านบำเพ็ญสมณธรรมถึงขั้นสูง ขั้นสูงไปไหนเป็นธรรมทั้งนั้น ขั้นกิเลสไปไหนเป็นกิเลสทั้งนั้นจิตใจเรานี่ กระดิกพลิกแพลงภายในเป็นกิเลสเป็นกิเลสเป็นกิเลสจูงตรงนั้นที่เวลาทำเข้าถึงทำขั้นสูงเหนือกิเลสไปโดยลำดับแล้วจะเป็นธรรมล้วนๆในหัวใจนั่นต่างกันนะ เวลากิเลสครองหัวใจกระดิกพลิกแพลงไหนมีกิเลสลากไปเข็นไป พอทำได้รับ จากการบำเพ็ญของผู้บำเพ็ญให้เป็นจิต ที่เป็นธรรมขึ้นไปลำดับแล้วก็แล้วก็สูงขึ้นไปสูงขึ้นค่อยๆเหนือกิเลสไปลำดับแล้ว ไปที่ไหนมันเป็นธรรมไปหมดนะ จะเห็นก็ตามได้ยินก็ตามไม่เห็นไม่ยินก็ตามธรรมเกิดตลอดเวลากิเลสอยู่ในหัวใจธรรมฟัดกันกับกิเลสตลอดเวลานั่นท่านเรียกว่า ธรรมอัตโนมัติหรือสติปัญญาเครื่องชำระนี้เป็นอัตโนมัติแล้วแก้โดยลำดับ ไม่มีวันมีคืนเดินเดินนั่งนอนเว้นแต่หลับเท่านั้นตื่นขึ้นมาก็ฟัดกันเลยนี่ฟังให้ชัดนะพี่น้องทั้งหลายเคยได้ยินไหมคำนี้เราถอดออกมาจากหัวใจมาพูดนะ เราไม่ได้มาพูดเล่นๆนะ พอเราหัวใจมาพูดต่อพี่น้องทั้งหลายเราจึงเชื่อแน่ในคำพูดของเราทุกบททุกบาททั้งเด็ดทั้งเฉียบขาดหรืออ่อนโยนอะไรก็ตามเป็นธรรมตามประเภทของธรรมไปลำดับ อย่างเช่นอย่างพูดธรรมดาดีๆนิ่มนวลอ่อนหวานธรรมดาหรือว่าเป็นไปตามกิเลสเป็นขั้นเป็นขั้นขั้นถึงขั้นเด็ดขั้นเด็ดขาดขาดขาดไปเลยนั่นแหละทำเป็นประเภทนั้นเมื่อเวลาถึงธรรมที่ ถึงธรรมที่ขั้นเป็นอัตโนมัติแล้วนั่นมีแต่จะเด็ดขาดไปเลยลำดับให้อ่อนไม่มี ตายเท่านั้นว่างั้นเลยให้ถอยไม่มีเลย ที่จะให้กลับมาให้กิเลสลากคออยู่นี่ไม่มีทางว่างั้นเลยมีหลักการเห็นโทษของกิเลสเห็นอย่างนั้นนะ ท่านเห็นเป็นลำดับอย่างนั้น ที่เราเห็นคุณของกิเลสก็เห็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละ ลากเขาทางก่อนมาเลยเดี๋ยวยังไม่ได้เอาหมอนหัวไปเอากลับไปเอาหมอนซะก่อนเขาเอาหมอนแล้วเอาเสื่อยังหัวแค่ที่พักยังไม่ดีวะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะเวลากิเลสมันลากมันลากมันนะเวลาทำไม่เป็นอย่างนั้นไม่ได้จำเป็นอะไรทั้งนั้นดูที่ไหนเป็นธรรมล้วนๆเห็นไหมล่ะ ยืนเดินนั่งนอนนี่เป็นแต่ธรรมฟาดกิเลสตลอดเวลานี้คือธรรมแก่กล้าแล้ว นี่ธรรมเมื่อมีอำนาจออกเหนือกิเลสอย่างนี้ฆ่ากิเลสเป็นอัตโนมัติเหมือนกันก็กิเลสทำลายสัตว์โลกนี่เป็นอัตโนมัติของมันทุกหัวใจ เป็นอยู่อย่างนี้เพราะสัตว์โลกเมื่อไม่มีธรรมเข้ามาดึงมาลากแล้วยังไงก็จมไปตลอดเวลาตั้งกับตั้งกันไม่ต้องนับ กี่กับกี่กันก็เป็นอยู่งั้น ถ้าไม่มีธรรมนะเมื่อมีธรรมคือความดีงามที่เราบำเพ็ญมานี้ล่ะมีมากเขาก็สุดกันมาลากกันไปไหนที่ก็ลากแล้วหนักเขาหนักเขาก็ลากคอกิเลสมาฟัดแหลกแหลกแหลก ยืนเดินนั่งนอนนี่เว้นแต่หลับ ไม่มีขณะไหนที่จะ มันมีความพลั้งเผลอต่อกิเลสนี่หมุนกันติ้วติ้วนี่แหละธรรมเวลามีกำลัง ไม่งั้นแก้กันไม่ตก ต้องมีกำลังด้วยกันเวลากิเลสมีกำลังก็เราก็เห็นนี่แหละ เมื่อกิเลสมีกำลังเท่าไหร่ความทุกข์ความร้อนความ วุ่นวายของสัตว์โลกนี่นับวัน รุนแรงรุนแรงขึ้น แล้วกิเลสก็เสริมเข้าไปเคลือบน้ำตาลไปว่า ความหวังนะตั้งไว้แล้วว่าจะเจริญจะเจริญจะรุ่งเรืองอะไรเห็นอะไรเห็นเขา มีอยากมีเห็นเขาได้อยากได้เห็นอะไรก็ดิ้นกันไปแล้วว่าชิงดีชิงเด่นมันชิงเลวชิงจมเข้าใจไหม มันไม่ได้ชิงดีชิงเด่นมัน ชิงเพื่อเลวเพื่อจมทั้งนั้นนะเดี๋ยวกิเลสที่ที่พาชิงชิงนั้นนะ มันหมุนกันไปอย่างนั้นประเภทของกิเลสจะเป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งหมดอ่า นี่พอเป็นประเภทของธรรมตัดตลอดเลยตัดตลอดตัดตลอด ยืนเดินนั่งนอน <coughs> ถึงเวลาธรรมมีกำลังแล้วอยู่ที่ไหนเป็นธรรมหมดนี่เราพูดถึงเรื่องสาวกองค์ที่ว่านะ เนี่ยธรรมท่านเป็นธรรมประเภทนี้แล้ว หมุนติ้วติ้วตลอดเวลายังมีข้อข้องใจตรงไหนนั่นยังแก้กันไม่ตกนั่น คือแก้โดยลำพังตัวเองมันเสียเวลายังไงก็แก้ได้แน่เรื่องแน่เป็นแต่เพียงว่าเสียเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้ายังประทับอยู่ตรงหน้านี้แล้วมันจะไปรอให้เสียเวลาเวลาไงคนเรามันก็ต้องวิ่งหาผู้ช่วยปลดช่วยเปลื้องสิ เอาเข้าไป จะไปทูลถามปัญหาพระพุทธเจ้าในข้อกำลังข้องใจที่แก้ยังไม่ตก พอไปนี่ฝนตก จะขึ้นเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ เลยยืน อยู่ใต้ถุนพระคันธกุฎีนั่นแหละอืม คันธกุฎีนั้นแปลว่าอะไร คันธกุฎีได้ยินว่าพระคันธกุฎีพระก็แปลว่าประเสริฐคันธะแปลว่าหอม กุฎีที่หอมหวนไปด้วยอรรถด้วยธรรมคือกุฏิกุฎีของพระพุทธเจ้าฟังสถานที่นะ ท่านมาพระคันธกุฎีพระคันธกุฎีนะคืออะไรคือความหอมหวน ดูดดื่มทุกอย่างอยู่ใน กุฏิของพระพุทธเจ้าพระองค์ประทับอยู่ที่นั่นเข้าใจไหมล่ะยังจึงเรียกว่าไปอยู่ใต้ถุนพระคันธกุฎีพระพุทธเจ้านั่น แล้วนี่แล้วฝนตกมา ฝนข้างบนตกมาถูกน้ำข้างล่าง กระทบกันน้ำข้างบนกับข้างล่างกระทบกันตั้งเป็นต่อมเป็นฟองขึ้นมาตั้งแล้วดับตั้งแล้วดับ ฝนตกขึ้นมาอยู่ด้วยมาท่านพิจารณานี่เทียบคนนี้นี่นี่ มันเกิดแล้วมันดับมันเกิดแล้วดับ เนี่ยธรรมะขั้นสูง จะมีแต่ความเกิดความดับของสังขารที่ปรุงแยบดีก็ตาม ดับชั่วก็ตามดับเกิดดับทั้งนั้นทั้งนั้นไม่มีอะไรที่จะเป็นสาระท่านกับพิจารณาพิจารณาเทียบภาพตัดทะลุปึ๋งขึ้นมาในที่นั่นเลยนั่นแหละเอาธรรมนั่นแหละเป็นธรรมเทศนาช่วยภายในของท่าน อันโดยอาศัยน้ำ ที่ตกลงมาบนใบบัวเป็นหินรับปัญญาปัญญาสันนี้ก็ขึ้นแก้กิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วไม่จะทูลถามพระพุทธเจ้านะ พอฝนตกหยุดเท่านั้นกลับเลยเห็นไหม ไปทูลถามไปเลยตั้งหน้าตั้งตาไปทูลถามอยู่แท้ทำไมจึงกลับมาเสียเนี่ยไป ปัญหาเหตุการณ์ต่างๆของกิเลสขาดสะบั้นลงไปโดยสิ้นเชิงแล้วกลับไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าเห็นไหมพระสาวกองค์ใดเหมือนกันหมด ทั้งๆที่จะไปทูลถามดูที่นอกพระตรัสรู้เสียใต้สุนพระกตกุดีนั้นแล้วกลับเลยเห็นไหมธรรมนี้ตัดสินขนาดไหนฟังที่น่ะ นั่นแหละสันทิฏฐิโกชั้นเอกรู้เองเห็นเองประจักษ์เองแล้วจะไปทูลถามพระเจ้าหาอะไรไปทูลถามก็อันเดียวกันนี่นะนั่นก็เหมือนอย่างไปหากระโถนเนี่ยให้คนอื่นเขาหาช่วยพอไปเจอแล้วก็จะให้ใครหาช่วยที่เขาเจ้าของก็เจอแล้วอ๋อเห็นแล้วนี่ก็ถือออกมาเท่านั้นเองนี่ธรรมก็เหมือนกันอย่างนั้น นี่เรียกว่าธรรม ที่เลิศเลย ถึงขั้นมีกำลังแล้วให้พี่น้องไหนฟังเราอย่างนี้นะไม่ใช่จะล้มลุกคลุกคลานตลอดเวลานะขอให้ใช้ความพยายามบึกบืนนะกิเลสนี่ต้องฝ่าฝืนตลอดนะเราจะเอาความลำ มาง่าย ขี้เกียจขี้คร้านเข้าไปนั่นคือตัวขี้คือตัวภัยแล้วนั่นน่ะ มันต้องฟัดต้องเหวี่ยงกันเสมอเอาสุดเหวี่ยงแล้วพักซะก่อน เดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิมันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามันจะไปไม่รอดเราจะเดินไปให้ถึงจุดหมายปลายทางแต่มันยังไม่ถึงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็ต้องพักกลางทางซะก่อน พอได้กำลังแล้วก็เดินต่อไปเดินต่อไปนี่ผู้เดินทางเพื่อถึงจุดหมายปลายทางไม่ใช่จะบึงทีเดียวให้ถึงเดียวไม่ถึง ตายก่อนนั่น เมื่อถึงระยะใดที่ควรพักพักซะก่อนแล้วก้าวออกเดินใหม่เอาเดินจงกรมมาเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วก็รู้อยู่กับเจ้าของทุกอย่างนี่สันทิฏฐิโกมันก็รู้เองเหมือนกันนี่นะอ๋อเหนื่อยมากแล้ววันนี้พักซะก่อน สมมติว่าจิตพิจารณามากในทางด้านปัญญาอย่างที่ว่าปัญญาขั้นนี้นะขั้นนี้จะไม่มีเวลาหยุดนะ เนี่ยขั้นที่ว่า สติปัญญาอัตโนมัตินี้จะหมุนตลอดต้องเอาสมาธิเข้าล้างไว้ เวลา หมุนตลอดนั่นคือเดินทางตลอดมันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในหัวอกนี่โถมันเหนื่อยจนจะเป็นจะตายแต่ทางนี้มันไม่ถอยมันหมุนของมันเรื่อย มันต้องล้างเข้าสู่สมาธิเอาพักซะก่อนนี่เรียกว่าพักกลางทางมันยังไม่ถึงจิตเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วก็ให้พักซะก่อนเข้าสู่สมาธิพักสงบการก้าวเดินไปข้างหน้าคิดอ่านไตร่ตรองพิจารณาแก้ไขนี่ระงับหมด เพื่อเอากำลัง ถึงไม่ไม่ได้อะไรเวลานั้นก็ตามแต่ก็ได้กำลังที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้านี่ละกำลังออกจากสมาธิ ท่านในพักสมาธิซะก่อนพอได้กำลังสมาธิเมื่อรวมตัวเข้าไปแล้วจะความสงบเย็นใจทุกอย่างจะหมุนเข้าไปหาสมาธิพักงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหายหมด กินข้าวนอนหลับสบายตื่นขึ้นมาควรแก่การงานอีกเอาก้าวเดินต่อไป ถึงจะเสียเวลาเวลาเพราะการพักนอน สิ้นเปลืองไปเพราะอาหารการกินที่นำมาใช้กันสิ้นเปลืองไปเสียเวลาเวลาไปเพื่อหนุน กำลังข้างหน้าโน้นนั่นความหมายว่างั้นดีได้กำลังทางหนึ่งนะ แล้วที่นี่ก้าวเดินลงไปเมื่อได้เหนื่อยเมื่อยล้าพอสมควรแล้วให้พักนั่นท่านบอกว่าอย่างนั้นในตำรา ในตำราท่านก็บอกว่าอย่างจริงจังแต่เวลากิเลสกับธรรมมันฟาดกันมันผาดโผนโจรทะยานไม่อยากพักนั่นเห็นไหมล่ะต้องได้ล้างเอาไว้คือไม่อยากพักก็ต้องพักล้างเอาไว้ ให้อยู่ในกรอบแห่งความพอดีที่ทำแสดงไว้ว่าให้พักนั่น แล้วก็พักจากนั้นก้าวเดินก้าวเดิน <coughs> มาถึงเวลาแล้วเป็นอย่างนั้นนะ ธรรมมีกำลังแล้วกิเลสนี่หมอบราบไปหมดเราจึงเห็นได้ชัดเจนว่าความขี้เกียจขี้คร้านท้อแท้อ่อนแอความท้อแท้เลวไหลความตำหนิติเตียนว่าบุญน้อยวาสนาน้อยเหล่านี้มันจะหายหน้าไปหมดเลยมีแต่ความพุ่งพุ่งเลยทีเดียว เหล่านี้จึงรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งนั้นนั่นเห็นไหมล่ะ มันลบกันลบกันอันนี้เหยียบหัวมันไปแล้วก็รู้ว่ามันเป็นกิเลสเป็นภัยทั้งนั้นทั้งนั้นท่านี้ก็ก้าวเรื่อยเรื่อยนั่น ฟังให้ดีนะ ทำเหล่านี้เราถอดออกมาจากหัวใจมาพูดให้พี่น้องหลายฟังนะเราไม่สาธุพูดเรามาได้ มันประมาทคัมภีร์เราไม่ได้ไปหาคัมภีร์ที่ไหนเอาคัมภีร์ในนี่เลยพระพุทธเจ้าตรัสรู้คัมภีร์ในพระสาวกอรหันต์ตรัสรู้คัมภีร์ในแก้กิเลสคัมภีร์ในเป็นธรรมธาตุทั้งแท่งขึ้นจากคัมภีร์ในแล้วก็ ท่านก็มาจดจารึกไว้ให้คนรุ่นหลังเราได้ดู แบบแปลนแผนผังท่านคือตำรา นั่นแหละแบบแปลนแผนผังอดีงาม จดจารึกจากนี้ออกไปไปไว้ที่ตำราก็ไปเรียนที่ตำรา เรียนที่ตำราแล้วก็เพื่อจะมาก้าวเดินปฏิบัติงานของเราเช่นได้แปลนออกมามากลางปลูกบ้านปลูกเรือน นั่น เอาแปลนออกมาคือหมายความว่าแปลนของมรรคผลนิพพานอยู่ที่ตำรา อ่านนั้นแล้วเข้าใจแล้วให้มาดำเนินปฏิบัติบำเพ็ญเช่นศีลก็รักษาให้ดีสมาธิทำจิตใจให้สงบปัญญาพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์ความเป็นความตายอสุภะอสุภังทุกขังอนิจจังอนัตตาพิจารณาให้แยบคายแล้วมันจะปล่อยของมันปล่อยของมันนี่เรียกว่าเอาแปลนจากปริยัติที่ท่านสอนไว้อย่างนี้มาปฏิบัตินั่น มันก็เป็นผลเป็นประโยชน์เรื่อยๆไป แล้วผลก็เป็นของเราที่นี่เวลาปรากฏขึ้นมา นั่นนั่นนั่นเรียกคัมภีร์นอกนั่น นี่คัมภีร์ในพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านทรงคัมภีร์ในแล้วบรรดา ปราชญ์ทั้งหลายท่านก็มาจดเอาจารึกเอาจากคัมภีร์ในนี้ไปเป็นตำราให้เรียนตำราแล้วเข้ามาปฏิบัติจะเจอธรรมในคัมภีร์ในที่นั่นจากตำรานั่นแหละก็หมายว่างั้น แต่นี้พวกเรามันไม่เป็นอย่างนั้นที่ทุกวันนี่นะ <coughs> มันเรียนคัมภีร์ในแล้วเอาคัม เรียนคัมภีร์นอกแล้วเอาคัมภีร์นอกเป็นมรรคเป็นผลเอาความจดจำจำเป็นมรรคผลนิพพานมันจะเป็นมาจากที่ไหนภาษาความจำสัญญาเฉย ต้องเอานั่นออกมาปฏิบัติสินี่เรียนแล้วได้ชั้นไหนภูมิใดก็เอาชั้นภูมิมาเป็นมรรคเป็นผลให้กิเลสหลอกไปเลยแล้วได้ชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นขี้หมาอะไรเราอย่าว่าอย่างนี้นะ ชั้นกิเลสไม่ได้ถลอกปอกเปิดจำได้เฉยๆเอาความจำได้มาเป็นมรรคผลนิพพานมีอย่างเลยเรียนอย่างนั้นก็เรียนเพื่อหลงแล้วสิ เรียนเพื่อรู้จำได้แล้วเอามาปฏิบัติตามสิ่งที่เรียนมารู้มานั่นนั่นถึงถูกต้องนะ เดี๋ยวนี้มันเป็นหนอนแทะกระดาษไปหมดแล้วนะพวกเรา คัมภีร์หนอนแทะกระดาษ <coughs> ไปไม่ไม่ว่าในวัดในวานะ <coughs> ในบ้านในเรือนก็มีคัมภีร์เต็มบ้านเต็มเมืองแต่มันไม่สนใจ มันเป็นหนอนแทะกระดาษเอามาก็เอามาโก้โก้ไว้งั้นละมาวางมาฆ่าในคัมภีร์นั่นคัมภีร์นี้มาไว้ใส่ตู้ใส่หีบโชว์กันเป็นบ้าไปให้กิเลสหลอกหน้าร้านอยู่ตลอดเวลานี่เห็นไหมกิเลสตามไปเรารู้ไหม เอาคัมภีร์มาอวดโอ้กันอยู่ในบ้านในเรือนใน ชั้นอะไรตาม <coughs> กุฏิกุต่างอะไรเต็มไปหมดมีแต่คัมภีร์แต่คนไม่ได้สนใจปฏิบัติมันก็เป็นหนอนแทะกระดาษแล้วสิ ถ้าตั้งใจปฏิบัติตามที่สอนนั้นแล้วไม่เรียกว่าหนอนแทะกระดาษ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวธนั่นปริยัติได้แก่การศึกษาเราเรียนมาแล้วปฏิบัติให้ ทำหน้าที่ดำเนิน ปฏิบัติตามที่สอนไว้นั้นปฏิเวธคือผลเกิดมากน้อยจะเกิดขึ้นในลำดับจากการปฏิบัติที่สืบเนื่องมาจากปริยัตินี่ทำท่านสอนไว้สามประเภทนะ คือปริยัติหนึ่งปฏิบัติหนึ่งปฏิเวธหนึ่งทำทั้งสามประเภทนี้เกี่ยวเนื่องกันโดยลำดับจึงที่เรียกว่าเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบเต็มบาทเต็มเต็งนะถ้ามีแต่ปริยัติเฉยๆไม่ได้มีเต็มบาทเต็มเต็งอะไรได้แต่ความจำเป็นมรรคผลนิพพานที่ไหน ต้องมาปฏิบัติมาปฏิบัติแล้วผลที่จะเกิดจากปฏิบัติแยกกันไม่ออกนี่แหละเกี่ยวโยงกันอย่างนี้ปริยัติพุทธศาสนาจึงเป็นอย่างนี้นะเราจะเป็นบ้าเอาคัมภีร์มาเป็นมรรคผลนิพพานเรียนมาได้กอไก่กอกาก็ว่าเป็นมรรคผลนิพพานชั้นนั้นชั้นนี้เรื่องเป็นบ้าไปใหญ่ให้กิเลสหลอกไปเรื่อยเนี่ยกิเลสสวมรอยรู้ไหม ถ้าตีหัวกิเลสเรียนแล้วต้องมาปฏิบัติตามตีหัวกิเลสตามทำธรรมที่ท่านสอนไว้สินี่เรียนมาแล้วก็เอาความจดความจำมาเป็นมรรคผลนิพพานไปเสียไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร นี่มันทำให้ให้เสียไปอย่างนี้ละชาวพุทธเราใครคำนึงปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้ามีไหมเนี่ย มันมีตั้งแต่คัมภีร์ถ้าพูดอะไรไม่มีใครรู้ยิ่งกว่าพวกคลังกิเลสนะคลังกิเลสมันจะอวดรู้อวดฉลาดสุดขีดของมันให้มันอ่อนข้อมันไม่อ่อนนะเรื่องกิเลสนี่ เขาจะจับยัดใส่คุกใส่ตารางมันยังมาถือว่ามันบริสุทธิ์ถูกเขาหาต่างหากนะเห็นไหมกิเลสมันยอมเมื่อไหร่มันลงเมื่อไหร่มันอยู่ในหัวใจเราเป็นอย่างนั้นนะนะ ไม่ได้รู้มันง่ายๆนะกิเลส เวลาภาคปฏิบัติภาคธรรมะนี่เอามันปิดตัวไม่ที่ไหนธรรมะเปิดออกเปิดออกเปิดออกนี่แหละจึงได้พูดถึงเรื่องว่าภาษาของกิเลสเป็นภาษาที่ไพเราะเพราะพริ้งปิดความสกปรกโสมมไว้อย่างสุดยอดเลยเข้าใจไหมล่ะอืมไม่มีภาษาใดกิริยาใดที่จะนิ่มนวลยิ่งกว่ากิริยากิเลสหลอกตาโลกผู้ตาบอด ตาบอดด้วยถูกหลอกด้วยนั่น เวลาทำจับเข้าไปนี่ทำเปิดออกมาที่กิเลสมันก็ปิดป้องเอาสิอ๋อท่านพูดท่านพูดดุด่าว่ากล่าวท่านพูดหยาบโลนท่านพูดสกปรกสกปรกตัวกิเลสมันไม่ให้แตะความสกปรกของมัน ธรรมานี่เป็นน้ำที่สะอาดชะล้างเข้าไปมันหาว่าธรรมานี่เป็นหยาบโลนสกปรกโสมมเห็นไหมฟังเอาซะทุกคนฟังให้ดีนะนี่แหละกิเลสเป็นอย่างนั้นธรรมะเข้าตรงไหนกิเลสแตกคือโจมตีธรรม หาว่าธรรมนี่พูดหยาบพูดโลนพูดดูพูดด่า ว่าไปทุกแบบทุกแบบแล้วกิเลสมันจะหาเรื่อง แต่ธรรมท่านไม่หาท่านพูดตามความจริงสกปรกตรงไหนเทน้ำที่สะอาดคือธรรมลงตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นกิเลสแตกคือนั่น ธรรมมันนะ เพราะฉะนั้นภาษาของธรรมกับภาษากิเลสจึงไม่ได้เหมือนกันนะ ภาษากิเลสมีแต่ไพเราะภาษาไพเราะเพราะพิงประดับหน้าร้านทั้งนั้นภาษาธรรมนี่เปิดออกไปหน้าร้านมันมีอะไรอยู่ครับอยู่ในร้านนั่นนะ เปิดออกไปก็เห็นนะที่ขี้หมูขี้หมาที่มันเอาผ้าม่านกั้นเอาไว้ ขี้หมูขี้หมาอยู่ข้างในทำเปิดผ้าม่านเข้าไปมันก็เห็นหมดขี้หมูขี้หมาเห็นโทษเห็นกรรมของมันที่มันสร้างความสกปรกลามกอย่างลี้ลับไว้ในหัวใจของสัตว์โดยเอาม่านความสะอาดสวยงาม กันเอาไว้ ประกาศไว้ข้างหน้าให้คนไปชมข้างหน้านี่ ขี้หมูขี้หมาอยู่ในร้านไม่ให้ชมเวลาทำเปิดเข้าไปนี่เห็นหมดนั่นละภาษาธรรมกับภาษากิเลสจึงไม่ได้เหมือนกันนะ เป็นคนละโลกเลย นี่แหละผู้ปฏิบัติธรรมท่านจึงไม่สนใจกับอะไรยิ่งกว่าความสกปรกที่ไหนฟาดเขาตรงนั้นฟาดเขาตรงนั้นนี่ความขี้เกียจขี้คร้านมันเต็มหัวอกนี่ฟาดมันออกบ้างสิ ว่าไง หรือจะปล่อยให้มันแช่อยู่งั้นเหรอ ความขี้เกียจขี้คร้านความอ่อนแอท้อแท้แล้วไหลมันอยู่ในนี้เป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมดเต็มอยู่ในหัวใจทำแทรกเข้าไปได้เพราะฉะนั้นก้าวเข้าสู่ความเพียรหาความเพียรนี้อย่างน้อยเหมือนจูงหมาใส่ฝนแล้วแงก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  ในวัดป่าบรรดานี่แหละมันเสียงมันลั่นอยู่โอ้ยเรารำคาญไก่เขาก็ขันเป็นแบบหนึ่งของเขาแต่คนฝันแบบบ้าที่แบบขี้เกียจขี้คร้านเนี่ยวันนี้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า วัน วันนี้ไม่สบายวะ ผมผมนั้นมันเจ็บที่ปวดที่ไหนวันนี้ปวดหัวมันว่ามันเอาหัวเข้าไปใส่เลยนะผลมันผมไม่ได้เจ็บปวดหรอกบนหัวคนแต่มันเอาหัวว่าโอ้ยวันนี้ปวดหัวมันปวดหมดทั้งผมมันนี่แหละเอาไปเนี่ยกิเลสมันพอกเอาพอกเอามันไม่รู้ตัวนะแล้วพูดแล้วเราพูดสลดสังเวชจริงๆนะ ไม่ใช่พูดธรรมดาถอดออกมาพูดให้เห็นชัดๆว่า หลอกไปไหนหลอกโลกนี่ว่า มาดูกิเลสกับดูธรรมมันเข้ากันไม่ได้เลยนะ นี่เราพุทธเจ้าท้อพระทัย เรื่องมันช่างเรียกว่าเรียกว่าจะดูไม่ได้ท่านก็ทนสั่งสอนสัตว์โลกเพราะเห็นที่มีชิ้นดีอยู่ในความสกปรกโสมมมันมีอยู่มากอยู่ ท่านก็คุยเขี่ยขุดค้น เหม็นก็ทนเอาอย่างนั้นอะไรก็ทนขมก็กลืนไปอย่างนั้นแหละนี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน สอนพี่น้องหลายเราไม่หวังอะไรเราไม่ได้หวังอะไรนะ เราพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในการสอนสอนด้วยความพอทุกอย่าง มีแต่ความเมตตาครอบตลอดเวลาเลย สอนเพื่อให้รู้เนื้อรู้ตัวให้ดีให้ดิ้นนะ กิเลสไม่ใช่เรื่องของเล่นนะมันตีตัวมาเป็นมิตรสหายไม่มีใครสนิทติดจมยิ่งกว่ากิเลสกับเราติดกันนะ มันมันเอาให้จมขนาดนั้นไม่ให้รู้ตัวว่ามันเป็นภัยนะ กิเลสจับเขาปั๊บเขาทำจับเขาปั๊บเห็นหมดเห็นหมดนั่นตีออกตีออกเราก็แย่งไปนี่ไอ้วันนี้กำลังเหนื่อยท่านสอนให้ขยันโอ้ยขยันได้ยังไงคนกำลังจะตายมันเหนื่อยนั่นเห็นไหมกิเลสมันแย่งอะไรมันขัดมันแย่งกันอย่างนั้นดูเอาที่ตามนี้มีตามนี้ไม่อดไม่อยากแล้ว ถ้าดูไม่เห็นก็มาดูหลวงตาบัวนี่ เนี่ยตัวสำคัญล่ะที่นำมาพูดกับพี่น้องหลายฟัดกับสิ่งเหล่านี้มาแล้วจึงมาพูดพูดมาได้ยังไงนั่น วันนี้พูดเรื่องอะไรก็ลืมลืมไปแล้วเอาละพอ